ทางด้านบนจะเป็นรูปของพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะเหยียบบน พระราหูนะคะเขาบอกว่าปัจจุบันประเมินค่าไม่ได้ทำจากไม้สักทองมีความสมดุลที่สุดในประเทศไทย ที่พระราชถวายกับที่พระองค์ทรงสร้างหรือว่าทรงบูรณะด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เองถ้าเป็นวัดหลวงที่พระองค์ทรงบูรณะทรงสร้างด้วยพระองค์เองจะเป็น พระประธานที่อยู่ทางด้านหน้านะคะมีพระนามว่าพระพุทธธรรมิตรธาตุพุทธธาตุดีลงนะซึ่งเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถนั่นเองนะคะวันนี้อย่างที่บอกไปเป็นพระอารามหลวงชนิดเอกชนิดพิเศษนะคะชนิดราชวรมหาวิหารแล้วก็ยังเป็นนะคะวัดประจำรัชกาลที่สอง
หนูพูดมาไงหนูชี้แจงกับเราไม่ได้
ทางด้านหลังนะสังเกตดูพระอุโบสถที่เราทำการกราบไหว้เป็นคู่นี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่ทำการสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเพราะว่าพระอุโบสถหลังนี้เคย ถ้าถ่ายถ้าไม่ถ่ายรูปยืนในนั้นก็ได้นะคะข้างหน้าแดดร้อน
นี่คือยักษ์ครับ
เนี่ยนะคะทางด้านหน้าถึงเรียบร้อยไฟไหม้โล่งเดียเสร็จผู้คนไม่รู้จะหาเรื่องอะไรมาเล่าให้จำท่าเกียนได้ก็เลยสร้างตำนานเรื่องของยักษ์วัดแจ้งตีกับยักษ์วัดโพให้เกิดตำนานท่าเกียนสองท่านั่นเอง นะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเรื่องของอาจะเป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่สองซึ่งวัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่สองซึ่งมีการประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีจออยู่เนี่ยพระธาตุประจำปีเกิดก็มีความเชื่อว่าหนึ่งชีวิตของเราหากเราได้มีโอกาสนมัสการพระธาตุประจำปีเกิดจะทำให้เราได้บุญมากและทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์มากขึ้นกว่าเดิมพระธาตุประจำปีเกิดนะเริ่มต้นเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ให้ฟังทีละพระธาตุดีกว่าเนาะนะเพราะว่าจะได้จำได้ปีแรกปีนมัสการได้ชวดฉลูปีขานค่ะมีใครเกิดปีขานปีขานพระธาตุประจำปีเกิดอยู่ที่จังหวัดแพร่พระธาตุช่อแฮ เนี่ยฮะ ปีเถาะค่ะปีเถาะ เถาะปีกระต่ายใช่ไหมคะ ปีเถาะไปไหว้ที่ พระธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน
พระธาตุ
ปีเถาะไปไหว้ที่จังหวัดน่านนะคะพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านเป็นพระธาตุประจำปีเกิดชวดฉลูขานเถาะมะโรงค่ะ ปีมะโรงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพระธาตุวัดพระสิงห์นะคะจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระธาตุประจำปีเกิด มาเสงค่ะ ท่านใดเกิดปีมะเสงนี้ไหมคะเดินทางไปไกลสักนิดนึงนะคะพระธาตุประจำปีเกิดของท่านอยู่ที่ พุทธคยาประเทศอินเดียนะคะ โว้แต่ถ้าเกิดมันไกลเกินไปพระธาตุอยู่ไกลเกินไปเขาบอกว่ามีพระธาตุที่สามารถไหว้แทนได้แน่คือวัดเจดีย์เจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ นะแทนมาเสงมาเมียค่ะท่านใดที่เกิดปีมาเมียไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดได้ที่
มีกาแฟเย็นป่ะครับกาแฟเย็นแก้วหนึ่งไม่เอาอะไร
เรียกว่าเจดีย์ชเวดากอง นะคะ
มีนี่ครับกาแฟวัดอรุณกินบุญ เขาสั่งกาแฟเย็นไปครับ บรรยากาศดี เราอยู่หน้าร้านกาแฟวัดอรุณริมแม่น้ำเลยครับ ก็อยู่หน้าต้นโพด้วย อยู่ข้างๆวัดอรุณนี้เลยสุดยอดครับ ใครชิวๆเนี่ย มานั่งร้านนี้ฮะเพลงเพราะ โอ้บรรยากาศดีมากครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากครับ สุดยอดครับ อร่อย บี เค ครับ อร่อย บี เค ครับ เราอยู่บนเรือนะครับ ของตัว เอไทม์ เอ่อ Traveller นะครับ วันนี้เป็น เอ่อ ทริปที่นั่งเรือมาไหว้พระครับ แต่ตอนนี้เป็นมื้อกลางวันครับ สมชื่ออร่อย บี เค เราจะ สำรวจอาหารกัน ต้นด้วยข้าวนะครับ ข้าวผัด หมูอบพะโล้ นี่เป็นส้มตำทอดนะครับ โอ้ผม แกงเขียวหวาน เป็นพวกขนม น่าทานมากเลย เป็นเครื่องดื่มนะครับ ผมขอตัวทานข้าวกลางวันก่อนนะครับ เขาบอกครับว่าข้างบนมีซุ้มอาหาร ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู ก็ ไม่ขัดศรัทธาครับ เจอจริงๆด้วย เนื้อน่องจานหนึ่งครับ เอาครับ ขอบคุณครับผม ขอน้ำจิ้มก่อน ยังไม่หนำใจครับ จัด ก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ ก๋วยเตี๋ยวนายเบิ้ล เส้นหมี่ผสม
ครับก็จะมีสองแบบด้วยกันนะด้านซ้ายของเราส่วนต้มยำนะครับกับก๋วยเตี๋ยวเรือซึ่งมีทั้งหมูและเนื้อเอาเป็นว่าถ้าใครชอบทานหมูก็ทานหมูใครชอบทานเนื้อทานเนื้อไปได้เลย
เส้นเล็กแห้งครับ
อ่า